เปรตหัวลำโพงหรือ siren head คืออะไร และมันมีอยู่จริงหรือเปล่า วันนี้ Polar Bear จะพาทุกท่านเข้าไปหาข้อเท็จจริงกัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เปรตหัวลำโพงหรือ siren head คือเปรตที่มีลำตัวยาว แขนขายาว ตัวผอมแห้ง แต่มีหัวเหมือนลำโพง มันจะส่งเสียงไซเรนที่ดังและโหยหวนออกมา ซึ่งสามารถทำให้คนตายได้ในเกือบทันที ซึ่งเจ้าเปรตหัวลำโพงที่ว่านี้ มันถูกสร้างมาโดยศิลปินชาวแคนาดาที่มีชื่อว่าเทรเลอร์ เฮนเดอร์สัน และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนเอาไปสร้างเป็นเกม siren head และเกมก็เกิดความนิยมเป็นอย่างมาก จึงทำให้ siren head เป็นที่รู้จักมากขึ้น และมีความพยายามที่จะเอามันเข้าไปอยู่ในจักรวาล scp ซึ่ง scp นั้นเป็นแหล่งรวมนิยายประเภทไซไฟสยองขวัญที่แต่งขึ้นโดยกลุ่มนักเขียนทั่วโลก ที่ต้องการจะขยายจักรวาล scp ปัจจุบัน scp ได้มีรายชื่อสิ่งลี้ลับทั้งหมด ห้าพัน ตัว แต่ก็น่าเสียดายที่เปรตไซเรนเฮดไม่ได้เข้าไปอยู่ในนั้นด้วย แม้จะพยายามเอามันเข้าไปแล้วก็ตาม เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่ได้นำเสนอในวันนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Polar Bear เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ